ประมาณนี้ครับผม ฝั่งซ้ายนะครับผมท่ออินเตอร์ฝั่งซ้าย
ประมาณนี้ครับ
สวยครับผม ครับ
ไม่เป็นไรมีหน้ากากจัดไป
ตอนนี้กำลังเดินท่ออินเตอร์ครับผม โอ้โห
ตั้งแต่ไม่ได้ทำมาสองวันครับ
อินเตอร์ก็เดินเองครับโอ้นี้สุดจัดครับผม ท่ออินเตอร์
แต่อูอื่นสุดกว่าอีก
แต่ผู้อื่นสุดกว่านี้ครับผม
อูอื่นสุดกว่านี้ครับ
วันนี้ชุดท่ออินเตอร์จะเสร็จไหมครับ
เสร็จครับ ไม่เสร็จปีนี้ก็เสร็จปีหน้าครับ
อ๋อแบบนี้ เจ้าของรถนี่ มันตายเลยครับตอนแบบนี้
เจ้าของรถหน้ามุยไปแล้วครับ
<laughs> มีลายครับผม นี่ครับ ออกแบบเองทุก ชิ้นส่วนครับ เชื่อมแรงนะครับแสบตาครับ ออกแบบเองทุก ชิ้นส่วนครับจานแจ็คครับผม เดินท่ออินเตอร์ซิ่งครับ สามหก เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วใส่แม็ปแล้ว
โอ้ตายแล้ว มาแค่นี้ ยังไม่ได้ถึง สองนาทีแล้วเสร็จแล้ว
ของมันด่วน
นี่ครับผม เชื่อมเสร็จแล้วก็ต้องทำความสะอาดด้วยนะครับทำความสะอาดที่ ที่เหล็กที่เชื่อมต่างๆนะครับเพื่อไม่ให้เข้าห้องเครื่องนะครับ
ละเอียดยิบ
อืมนะครับผมต้องต้องละเอียด นิดนึงครับ ตัวนี้คืออะไรอาจารย์ ตัวนี้คือรูอะไร
รูรูแมปครับรูแมป
อ๋อรูแมทนะครับ
แมปเทอร์โบครับ
รูแมทเทอร์โบ
หายไปเลยครับ
แล้วตัวนี้จะจะทำใส่ยังไงนะครับ
อะไรครับ
ตัว ตัวไอ้เนี่ยครับเขาเรียกว่าอะไร
อ๋อผมเอาไว้ขายเสร็จเลยครับ
ขายเสร็จเลยครับผมไม่ได้ใช้แล้วครับใครสนใจก็ทักแชทมาครับผมขายครับ
เฮ้ยถ่ายจริงถ่ายเป็นหนูเนี่ย
ขายจริงครับผม
โอ้ คุณไปไหนมาครับเนี่ยคุณแอดมิน
ผมว่าจะ ออกไปธุระทำธุระข้างนอกครับผมว่าจะไปเดินมอเกษตร สักครู่หนึ่งก็เลยคิดถึงก็เลยแวะมาก่อนครับ
เพราะว่าสาวมอเกษตรสวยนะครับ
สวยอยู่ครับผมนี่ท่ออินเตอร์ท่อสแตนเลสลูกค้าพร้อมจะเดินท่อแล้วครับ ซื้อมาไว้แล้วครับผม นี่ครับผมเรามาดูเครื่องเลยครับ ตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับผมเอาผ้าปิดไปหมดแล้วครับกลัวสนิมจะขึ้นครับ นี่ครับผม ไม่ใช่แล้วครับลูกค้าเอาผ้ามาเพื่อจะมาเช็ด ดูแลครับผม นี่ครับผม ก็ยังอยู่มุมเดิมครับผมแต่ตอนนี้คือรอ อันนี้ก็ ติดตั้งติดตั้งไอ้เทอร์โบ เขาเรียกว่าอะไรชึบชับชึบชับที่มันดังชึบชับชึบชับอะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะอาจารย์
อะไรครับ
ตัวที่แปลงใส่เนี่ย
ฮะ
ตัวที่เข้าเทอร์โบเนี่ย
ตัวไหนอะ
เนี่ย ตัวแปรผันเทอร์โบอ่ะ
ทำไมอะ
เขาเรียกว่าตัวอะไรนะ
ตัวแปรผันเทอร์โบ
เนี่ยตัวเนี้ย
อ๋อดีเลย
ดีเลย์ดีเลย์ เนี่ยผม
มันเรียกได้แล้วแต่ช่างเขาเรียกบางคนก็เรียกวาล์วเซนอยแต่ดีเลยง่ายดิเข้าใจง่าย
ดีเลย์ ดีเลย์เทอร์โบอะ
อืม
ดีเลย์เทอร์โบ เพื่อจะทำงานแบบว่าเร่งเร่งตัวหนึ่งอีก step หนึ่ง มันก็ขยับ step ไปเรื่อย step ไปเรื่อยเทอร์โบ มีหน้าที่ทำงานเปิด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 ขึ้นเรื่อยๆครับ น่าจะประมาณนี้นะครับผม ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
โอ้วันนี้ปัดเงาครับ
แอดมินมาผมต้องใส่หมวกอย่างเดียวเลยอะ
ปัดเงาครับปัดเงา ปัดคราบที่ใครออกนะครับเพื่อให้มี อ่า มีจุดเด่นในการมองเพื่อให้ท่อมันเงาขึ้นกว่าเดิมครับผม อ๋อวิบวับเลยครับ ปัดเงาปัดเงาปัดเงา ทุกขั้นตอนต้องละเอียดนะครับผมจานแจ็คเน้นครับผม แต่รอยเชื่อมเราจะไม่ปัดนะครับ
ฮะ
รอยเชื่อมปัดไหมจาน
ไม่ปัดหรอกลอยเอาไฟไฟ
อ๋อรอยเชื่อมรอยเชื่อมตรงนี้เราไม่ปัดนะครับ ไม่ปัดนะครับเพื่อให้มันมีมุมมองนะครับมุมมองที่ โดดเด่นนะครับแต่ตรงนี้จะปัดหน่อย ปัดเพื่อให้มัน ให้มันเงาตาให้มันขึ้นหน่อย เงาแล้ว แค่นี้ ตัวนี้ปัดแล้วครับ
ปัดครับแต่แอดมินถ่ายผมทำงานไม่ได้ครับ
โอ้โหตาย
เขินครับ
เขินทำไมครับผม
ดูรองเท้าก็กากกังแล้วเกินถ่ายติดรองเท้าด้วยไม่ได้เลย
เราทำงานครับผม เยี่ยมแล้วครับผม
แอดมินครับ เมียหน้าบูดแล้วครับ
<laughs>
นี่เก็บเข้าเครื่อง
ลองลองลองเอามา อ่ายัดดูหน่อยครับมันอยู่ตรงไหนครับผมท่ออินเตอร์ตัวนี้ครับ
ฝั่งนู้นครับฝั่งนู้น
อ่า
ยังไม่เสร็จ
ลองลองนะครับผมลองเพื่อเป็นแนวทางให้ อ่าผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ช่องสิบล้อเบรกซิ่งให้ดูนะครับ
เอาไปใส่เลยครับฝั่งนู้นเลยครับ
โอ้ยไปไม่มันไม่ถือกล้องมันไม่ถนัดครับผม ขอนิดนึงครับขอนิดนึงครับผมผมจะไปแล้วครับ
โคตรโคตรเรื่องมากเลยงานไม่เสร็จเลย
แอดมินโคตรเรื่องมากเลยครับ นี่ครับผม ลักษณะก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ฝั่งซ้ายนะครับผมท่ออินเตอร์ฝั่งซ้ายครับ ยัดลง
ประมาณนี้ครับ
โอ้โหสวยไหมครับผม เป๊ะครับ นี่เลย
เรียบง่ายครับไม่ต้องเยอะ
มันก็จะประมาณแบบว่าเรียบๆครับผม เน้นแบบ อะไรเขาเรียกว่า
เจ้าของขอมา
บีบห้องเครื่องให้มันเล็กลงหน่อยครับมันจะได้ โล่งๆครับผม ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
เออจะได้โล่งๆหน่อยนะครับ
เจ้าของไม่ต้องการปั้นเยอะ
ไม่ต้องลวดลายที่เยอะครับผมเอาแค่ ให้มัน ดูเรียบง่ายนะครับผมซ่อมบำรุงถอดอารมณ์อะไร ง่ายครับ นี่ก็จะประมาณนี้ครับผม ไปเล่นหมาซะแล้วครับผมช่างว่างครับ
เออไม่แต่ยังครับผมผมต้องปิดหน้าปิดตาเนี่ย
ถอนเลยครับถอนเลยครับผม ก็จะประมาณนี้ครับฝั่งนี้ครับผมไปดูฝั่งนี้อีก ทีนึงครับผม นี่เลย นี่ ประมาณนี้ครับ ตอนนี้มันขึ้นไว้นานแล้วครับ คือ บางทีช่างก็มีรถ มีรถลูกค้าเจ้าอื่นเข้ามาก็ต้องรีบ หมุนตัวไปทำ คันอื่นก่อนนะครับ มันก็เลยงานก็เลย ทำบ้างไม่ได้ทำบ้างครับ บางทีจะทำคันเดียวก็ไม่ไหวครับผม ช่างนะครับก็ต้องเอาคนอื่นเข้ามาช่วย ทำอะไรที่มันแก้ไขที่หน่อยครับ งานตอนนี้เป็นงานนานนิดนึง ช่างมีคนเดียวครับ มีคนเดียวออกแบบคนเดียวครับ ปกติช่างก็มีสองคนนะครับ คนคนหนึ่งจะเป็นพ่อแกนะครับ พ่อแกก็อายุมากแล้วทำ ทำก็ไม่ค่อนค่อนข้างก็จะไม่ค่อยไหวแล้วครับ ก็เลยต้อง อาจารย์แจ๊คก็เลยต้องทำคนเดียวนะครับทำคนเดียวคิดค้นคนเดียวนะครับ อาจจะอาจจะพ่อแกอาจจะทำได้ เป็นบางส่วนครับ งานที่ไม่หนักมากครับ นี่เลย ดูต่อครับปัด ปัดเงาปัดเงา ก็จะประมาณนี้ครับผม ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมช่องสิบล้อเบรกซิ่งวันนี้เรามา ใส่ท่อจานเดินท่ออินเตอร์ขึ้นนิดนึงครับ โอเคขอบคุณครับ